ท่านผู้ชมวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องราวของหลุมดำกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลุมดำอ่ะก็มีอยู่ทั่วอวกาศเลยถูกไหมมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ในกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยก็มักจะมีหลุมดำมาอยู่ที่แกนกลางของกาแล็กซี่อยู่เป็นเรื่องปกติเลย ท่านผู้ชมหากเราพาทุกคนเนี่ยไปดูยังกาแล็กซี่หนึ่งที่ห่างไกลจากโลกมากๆเลยเนี่ยนะครับชื่อว่ากาแล็กซี่ NGC 6240 หรือว่า NGC 6240 ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มดาว Ophiuchus มันเป็นกาแล็กซี่ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ และจุดตรงกลางของมันเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ก็คือมันมีหลุมดำอยู่ 2 หลุมอยู่ตรงกลาง โดยสาเหตุที่มันมีหลุมดำ2หลุมอยู่ตรงกลางเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากาแล็กซี่นี้เองอ่ะมันเกิดขึ้นจากการรวมกันของ2กาแล็กซี่นะครับผมเข้ามารวมด้วยกัน ซึ่งนั่นแปลว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยหลุมดำทั้ง2หลุมนี้นั้น มันอาจจะมารวมกันกลายเป็นหลุมดำเดียวนะครับผมเข้ามาชนกัน เฮ้ย แล้ววันนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วถ้าหลุมดำ2หลุมมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ขนาดไหน มันจะส่งผลอะไรถึงเราไหม วันนี้แหละเรามาเจาะกันนะครับ ถ้าหลุมดำ2หลุมเข้ามาชนกันจะเป็นยังไง เริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลยแล้วกัน เรามาทบทวนก่อนดีกว่าว่า แล้วหลุมดำเนี่ย ไอ้เจ้าตัวหลุมดำเองอ่ะ มันคืออะไร มันเป็นยังไงนะครับผม เราอาจจะนึกภาพหลุมดำเนี่ย นึกภาพเป็นหลุมที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปถูกไหม แต่ละภายในหลุมดำเนี่ยมันมีอะไรอยู่ ภายในหลุมดำเนี่ยมันคือมวลที่ควบแน่นกันมากๆนะครับผมทำให้หลุมดำเนี่ยนะครับมันมีแบบน้ำหนักที่เยอะมากๆเลย มันคือความอัดแน่นของสสารที่อัดแน่นกันอยู่จนเกิดแรงดึงดูดมหาศาลเนี่ยดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป มวลที่ควบแน่นอยู่เนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีได้เท่ากับดวงอาทิตย์เป็นล้านดวง หรืออาจจะมากถึงหลักพันล้านดวงเลยก็ได้ อย่างแบล็คโฮลหรือว่าหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอเนี่ยนะครับผมมาอยู่ในกาแล็กซี่โฮมเบิร์ก 15A เจ้าหลุมดำอันนี้เนี่ยนะครับผมใหญ่มากๆนะครับประมาณ 15,000 ปีแสงนะครับผมแล้วก็มีมวลเนี่ยที่เยอะมากๆเลย เท่ากับดวงอาทิตย์ของโลกเนี่ยประมาณ 170,000 ล้านดวงครับ ไม่ใช่ 170,000 ดวงนะ 170,000 ล้านดวง มวลมันเยอะมากๆจริงๆนะครับผมอ่ะอันนี้คือความยิ่งใหญ่ของหลุมดำก่อน มันใหญ่มากๆ มันเลยมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปได้ แล้วทีนี้เองเนี่ยมนุษย์เคยเห็นเหตุการณ์ที่เป็นหลุมดำ2อันนะมาชนกันก่อนไหมคือมนุษย์เองเนี่ยยังไม่เคยเจอกับเหตุการณ์นี้นะครับผม แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ยากมากๆด้วยทำให้สิ่งที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือการ run simulation ในคอมพิวเตอร์ดูนะครับผมว่าถ้าเกิดหลุมดำ2หลุมเนี่ยมาเจอกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันก็มีทฤษฎีอะไรต่างๆ มากมาย มีทฤษฎีที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ complex เป็นอย่างมากเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจากความเชื่อของมนุษย์ในตอนนี้เนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าหลุมดำ2หลุมมาชนกันจะเกิดอะไร อย่างแรกเรารู้ไปแล้วว่าหลุมดำมันคืออะไรถูกไหมมันใหญ่มากๆแล้วมันก็มีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆถ้าเจอกันเนี่ยมันจะค่อยๆดึงดูดเข้ามาหากันเรื่อยๆนะครับแล้วพอดึงดูดมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่ว่าทั้งสองอันนะโคจรเข้าสู่กันและกันและในตอนที่มันโคจรมาดึงดูดกันและกันเนี่ยแรงดึงดูดของ2 black hole ก็จะดึงดูดกันเองเนี่ยนะครับจนรูปลักษณ์ของมันเนี่ยผิดรูปผิดร่างไปไม่ได้เป็นกลมๆนะครับผมแต่มันเนี่ยจะถูกเหมือนทำให้กระเด็นกระดอนออกไปผิดรูปผิดร่างนะครับผมแต่ตรงนี้เองอ่ะมันก็จะเข้าหากันเรื่อยๆและค่อยๆรวมกันและในระหว่างที่มันรวมกันเนี่ยนะครับผมก็จะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงมหาศาลมากๆเลยส่งเป็นคลื่นกระทบเนี่ยไปทั่วช่องว่างและเวลาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มาจากทฤษฎีของไอน์สไตน์นะครับผมแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรายังไม่ได้สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรจริงๆขึ้นแต่เอาเป็นว่าพอมันรวมกันเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มอยู่ตัวขึ้นเรื่อยๆซึ่ง process ตรงนี้เรียกกันว่า ring down นั่นเองนะครับก็คือหลังจากที่มันถูกดึงเข้าสู่กันและกันจนผิดรูปผิดร่างเนี่ยมันรวมๆกันแล้วมันก็จะค่อยๆกลับมาเป็นกลมๆใหม่นั่นเองครับอันนี้เรียกว่า ring down และผลของการรวมกันของ2หลุมดำเข้ามารวมกันเนี่ยเราจะเรียกกันว่า binary black hole นั่นเองแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในกรณีเดียวเท่านั้นเพราะว่าการรวมกันณตอนนี้เองเนี่ยจากความเชื่อของนักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันว่ามันเป็นไปได้2แบบนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือที่พูดไปเนี่ยมันก็ดึงดูดกันเรื่อยๆจนมันรวมกันนะครับผมกลายเป็นหลุมดำอันใหม่ขึ้นมานะครับเป็น binary black hole แต่ทีเนี้ยเองเนี่ยอีกหนึ่งความเป็นไปได้ล่ะอันเนี้ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยมันก็ต้องดูด้วยว่าขนาดของหลุมดำที่มาเจอกันเนี่ยเฮ้ยมันต่างกันขนาดไหนหรือว่าความเร็วที่เข้ามาชนกันเนี่ยมันขนาดไหนแล้วก็การหมุนมุมต่างๆเนี่ยทุกอย่างมีผลหมดเลยหนึ่งในความเป็นไปได้ถ้ามันไม่รวมกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงในกรณีนี้โอกาสเกิดขึ้นยากมากๆแบบโคตรโคตรยากนะครับผมยากยิ่งกว่าแบบแรกเยอะมากๆเลยอันนี้คือแบบว่าต้องใช้ความฟลุกสุดๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันหมุนถูกจังหวะถูกมุมพอดีปุ๊บมีโอกาสนะครับผมที่หลุมดำที่ใหญ่กว่าเนี่ยจะผลักหลุมดำที่เป็นหลุมดำที่เล็กกว่าออกไปให้กระเด็นออกไปในจักรวาลอันไกลโพ้นเลยนะครับตรงนี้เองก็จะส่งผลมากมายในจักรวาลเหมือนกันแต่ในกรณีนี้เองเนี่ยนะครับหลุมดำก็จะไม่ได้รวมกันนั่นเองทีนี้เรากลับมาดูในกรณีของหลุมดำที่รวมกันไปซะหน่อยนะครับอย่างที่บอกว่าพอมันรวมกันเนี่ยมันก็จะส่งคลื่นกระแทกออกมาเนี่ยเป็นเหมือนคลื่นที่สั่นไหวไปทั่วทั้งช่องว่างและเวลาเลยถูกไหมสิ่งนี้เองเนี่ยเรียกกันว่า gravitational wave นะครับณตอนนี้เองเรายังไม่สามารถศึกษามันบนโลกได้แต่มนุษย์เองเนี่ยก็มีการสร้างเครื่องมือเพื่อไปตรวจจับมันในอวกาศแล้วนะครับแล้วก็มีการพยายามจะศึกษาเกี่ยวกับมันขึ้นเรื่อยๆแล้วทำไมไอ้คลื่นแบบนี้มันถึงสำคัญมากนะครับผมมันเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าความรู้ตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับทฤษฎีของไอน์สไตน์ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยสามารถตรวจจับมันได้เนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจ ถึงพื้นฐานของจักรวาลได้มากขึ้นนั่นเองนะครับมันเลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ